ประโยชน์และความสำคัญของการตัดแต่งกิ่งไม้ สวัสดียามบ่ายครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกับลุงผอเหมือนเช่นเคยนะครับพบกันวันนี้นะครับลุงผอมาอยู่ที่แปลงสวนป่าลุงป้าผอแปลงที่หนึ่งเหมือนเช่นเคยนะครับพบกันวันนี้นะครับก็มีประเด็นนะครับที่อยากจะมาพูดคุยกับ เพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับวันนี้นะครับลุงผอจะมาพูดถึงประเด็นความสำคัญ หรือประโยชน์ของการตัดแต่งกิ่งไม้นะครับ ตามลุงผอมานะครับ ครับเพื่อนพี่น้องเกษตรกรนะครับ วันนี้นะครับลุงผอ มาอยู่ที่แปลงสวนป่าลุงป้าผอแปลงที่หนึ่งเพื่อทำคลิปนะครับสาระดีๆนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ เพื่อนพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ มีประสบการณ์แล้วก็คิดจะปลูก ป่านะครับ เป็นป่าเศรษฐกิจเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับวันนี้นะครับประเด็นที่อยากจะพูดคุยก็คือเรื่องของความสำคัญของการตัดแต่งกิ่งไม้นะครับ เมื่อเราปลูกต้นไม้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นไม้ป่าไม้เศรษฐกิจ เชื่อว่านะครับพวกเราเองนั้นนะครับก็คงต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้เช่นเดียวกับลุงผอเหมือนกันนะครับว่าเอ่อนอกจากระยะห่างของต้นไม้นะครับที่เรา ใช้นะครับในการปลูกต้นไม้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่ง มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่ต้องเรียนรู้นะครับควบคู่ไปก็คือเรื่องของการตัดแต่งกิ่งไม้นะครับ เมื่อเราปลูกต้นไม้นะครับได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับประมาณสักหนึ่งปีสองปีสามปีนะครับ เชื่อว่านะครับไม้ที่เราปลูกนั้นนะครับก็จะแตกกิ่งก้านนะครับออกไป นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเราปลูก นะครับป่าเพื่อต้องการจะใช้เนื้อไม้นะครับเป็นไม้เศรษฐกิจเพื่อใช้ในการแปรรูปในอนาคตข้างหน้า ความสำคัญนะครับในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งไม้ก็มีความสำคัญ ตามมานะครับการตัดแต่งกิ่งไม้นะครับ ช่วยนะครับทำให้ต้นไม้ของเรานั้นนะครับมีขนาด นะครับ อ้วนขึ้นนะครับแล้วก็ยังทำให้นะครับลำต้นลำต้นนะครับ ตรงนะครับสูงเปล่านะครับนี่ก็ลองลองมาดูนะครับว่าตัวอย่างของ ต้นไม้นะครับที่แปลงสวนป่าของลุงผอนะครับที่ลุงผอก็เริ่มตัดแต่งนะครับกิ่งเมื่อประมาณ สองปีนะครับอายุไม้ได้ประมาณสองปีนะครับแถวนี้นะครับก็เป็นไม้พยูงนะครับที่ เรารู้กันอยู่นะครับว่าไม้พยูงนั้นนะครับเป็นไม้ที่ ชอบที่จะนะครับมี กิ่งก้านนะครับ นะครับแต่ว่าถ้าเราได้มีการบริหารจัดการนะครับดูแลตั้งแต่ต้นนะครับตัดแต่ง กิ่งออกนะครับตั้งแต่ต้นก็จะทำให้ลำต้นนะครับของพะยูงนั้นนะครับก็สามารถ สูงเปราได้เช่นกันนะครับ นะครับตัวอย่างของต้นไม้นะครับที่ได้รับการตัดแต่งกิ่งนะครับก็จะทำให้ลำต้นของเขานั้นนะครับต้นไม้ที่เราตัดแต่งก็จะมีลำต้นสูงเปรานะครับเป็นสวยงามนะครับ นะครับก็เป็น นะครับแปลงสาธิตนะครับแปลงตัวอย่างนะครับเพื่อมอบประสบการณ์นะครับ เพื่อการเรียนรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับที่คิดจะปลูกสร้างสวนป่าหรือถ้า เพื่อนนะครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับมีประสบการณ์ในเรื่องของการปลูกป่ามีประสบการณ์ในเรื่องของการ ตัดแต่งกิ่งไม้นะครับก็ขึ้นมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ เพจสวนป่าลุงป้าผอนะครับก็เป็นเพจที่ จัดทำขึ้นมานะครับเพื่อเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับในเรื่องของการปลูกป่านะครับเป็นป่าเศรษฐกิจเป็นการปลูกป่าเพื่อเป็น มรดกให้กับลูกหลานนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ลุงผอเองนะครับทำแปลงสวนป่าขึ้นมานะครับนอกจากเป็นไม้มรดกเป็นการเพิ่ม มูลค่าที่ดินแล้วเนี่ยนะครับก็ยังพร้อมนะครับที่จะมอบแปลงสวนป่าแปลงนี้นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนนะครับที่ อาจจะอยากเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับชนิดของต้นไม้พันไม้ นะครับลุงผอผอเองก็พร้อมนะครับที่จะเปิดพื้นที่แปลงสวนป่าของลุงนะครับทั้งสองแปลงนะครับส่วนแปลงที่กำลังเห็นอยู่นี่ครับเป็นแปลงสวนป่าแปลงที่หนึ่ง นะครับวันนี้นะครับต้องการจะให้ ดูลำต้นนะครับ ของต้นไม้นะครับ ซึ่งแปลงสวนป่าแปลงนี้นะครับก็จะมี พันไม้นะครับหลักๆอยู่นะครับหกชนิดนะครับก็คือต้นมะค่าต้นประดู่พะยูงพะยอมนะครับมะฮอกกานีแล้วก็ไม้แดงนะครับก็เป็นไม้ เศรษฐกิจนะครับหกชนิดหลักและหลังจากนั้นนะครับลุงผอ.ก็พยายามที่จะ นำนะครับไม้ ชนิดอื่นๆนะครับมาปลูกเพื่อสร้างความหลากหลายนะครับที่แปลงสวนป่าของลุงและ ต้องการจะนะครับ ปลูกเพื่อการอนุรักษ์นะครับวันนี้ก็ ถือว่าอายุไม้ แปลงสวนป่าแปลงนี้นะครับ เดือนหน้านะครับเดือนกรกฎาคมก็จะครบห้าปีเต็ม นะครับเห็นไหมครับว่าต้นไม้แต่ละชนิดนะครับเดี๋ยวเราคงจะได้มีโอกาสนะครับ ทำคลิป ในโอกาสต่อไปนะครับว่าระยะห่างในการปลูกสร้างสวนป่านั้นนะครับที่เหมาะสมควรเป็นอย่างไรนะครับลองดูนะครับที่แปลงสวนป่าของลุงเลยครับระยะห่าง แล้วก็อาจจะได้มีโอกาสทำคลิปนะครับ ในส่วนของการ การเจริญเติบโตนะครับของต้นไม้แต่ละชนิดนะครับต้นไม้ชนิดไหนนะครับโตเร็วโตช้านะครับ ชอบนะครับที่ดินอย่างไรนะครับ ก็จะได้โอกาสนะครับจะได้มีโอกาสทำในโอกาสต่อไปนะครับแต่วันนี้ครับต้องการจะให้เพื่อนๆนะครับได้เห็นความสำคัญนะครับว่าการปลูกต้นไม้นะครับเราคงต้องเอ่อใส่ใจนะครับดูแลในช่วงของ สองถึงสาม ปีแรกนะครับก็คือการดูแลรดน้ำพรวนดินนะครับ กำจัดวัชพืชนะครับให้กับแปลงสวนป่าของเรานะครับเมื่อต้นไม้เอ่อเจริญเติบโตได้สักระยะหนึ่งนะครับก็คงจะเป็นช่วงของการตัดแต่งนะครับ ต้นไม้นะครับให้ มีลำต้นสูงเปล่านะครับเดี๋ยวลุงผอจะให้ดูนะครับช่วงท้ายนะครับลุงผอจะไปถ่ายวิดีโอนะครับส่องใต้ต้นนะครับ ไม้แต่ละชนิดนะครับดูว่าทรงพุ่มนะครับไม้ที่ลุงผอตัดแต่งไว้นะครับ มีทรงพุ่มเป็นอย่างไรนะครับมีความสูงเปล่าอย่างไรเดี๋ยวลุงจะให้ดูในช่วงท้ายเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับ เพื่อนๆครับนี่ก็เป็นการถ่ายวิดีโอนะครับส่องนะครับใต้ต้นนะครับ ของต้น ประดู่นะครับลุงผอต้องการจะให้เพื่อนๆนะครับได้เห็นนะครับลักษณะของทรงพุ่มนะครับต้นประดู่ที่ได้รับการตัดแต่งนะครับแล้วขณะนี้ครับก็ อายุไม้นะครับเกือบห้าปีนะครับต้นแรกนะครับที่ลุงผอต้องการให้เพื่อนๆนะครับเกษตรกรได้ ดูนะครับว่านี่คือ ลักษณะของทรงพุ่มนะครับต้นประดู่ที่ได้รับการดูแลตัดแต่ง นะครับเดี๋ยวลองมาดูต้นต่อไปนะครับต้นนี้นะครับก็เป็นต้นพยูงนะครับ ก็เช่นกันนะครับ อย่างที่ บอกตั้งแต่ต้นนะครับว่าต้นพยูงนั้นนะครับก็เป็นไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่ มีกิ่งก้านนะครับแตก กิ่งก้านสาขามากกว่าไม้ชนิดอื่นนะครับแต่ว่าถ้าเราได้ ใส่ใจนะครับดูแลตัดแต่งกิ่งนะครับก็สามารถนะครับต้นพยุงก็สามารถ สูงเปล่าได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวลองมาดูต้นต่อไปนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับพยายามที่จะให้พวกเรานะครับเพื่อนๆนะครับได้ดูทรงพุ่มนะครับ ของต้นไม้ที่ได้รับการดูแลนะครับ ต้นต่อมานะครับก็เป็นต้นต้นแดงครับนี่ต้นนี้นะครับเป็น ไม้แดงนะครับที่ ก็ถือว่าเป็นไม้อีกตัวหนึ่งนะครับที่มีการเจริญเติบโตรวดเร็วเช่นกันนะครับ มีต้นแดงนะครับ ครับนี่ก็นะครับต้นแดงอีกต้นหนึ่งนะครับที่อยากจะให้เพื่อนๆนะครับได้ดูกัน นะครับเดี๋ยวลองมาดูต้นมะค่านะครับต้นมะค่า นะครับต้นนี้นะครับก็จะเป็นต้นมะค่านะครับ ก็เป็นไม้ที่ มีค่าทางเศรษฐกิจนะครับ มีความต้องการในท้องตลาดสูงนะครับก็มาอยู่ที่แปลงสวนป่าลุงผอเช่นกันนะครับนี่คือ ต้นมะค่านะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีขนาดนะครับแตกต่างกันนะครับเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าศึกษาเหมือนกันนะครับปลูกวันเดียวกันนะครับไม้ทั้งหกชนิดเนี่ยนะครับปลูกวันเดียวกันแต่ว่าการเจริญเติบโตนะครับ ก็มีความแตกต่างกัน นะครับต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับเป็นต้นพยูงนะครับ ที่ได้รับการตัดแต่ง นะครับ ทรงพุ่มนะครับตัดแต่งกิ่งนะครับให้มีทรงพุ่มสูงนะครับเปล่าขึ้นไป นะครับต้นนี้นะครับเป็นไม้พยอมนะครับก็เป็นไม้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นไม้เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งที่ ได้รับความนิยมนะครับ นะครับก็ลักษณะของทรงพุ่มนะครับที่ได้รับการดูแลตัดแต่ง ครับลองมาดูต้นนี้นะครับก็เป็นไม้พยอมอีกเช่นกันนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับไม้มะฮอกกานีครับไม้มะฮอกกานีต้นนี้ นะครับไม้มะฮอกกานีนั้นนะครับก็จะ มีปัญหาน้อยครับคือตัดแต่งน้อยนะครับเขาสามารถนะครับ สูงเปล่าได้เป็นอย่างดี นะครับนี่ก็เป็นต้น มะฮอกกานีนะครับ นะครับนี่ก็เป็นต้นนะครับ ประดู่อีกต้นหนึ่งนะครับ นะครับดูลักษณะของทรงพุ่มนะครับวันนี้ต้องการให้ดูลักษณะของการ ตัดแต่งนะครับ กิ่งเพื่อให้ได้ทรงพุ่มที่ สูงเปล่าขึ้นไปนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นประดู่อีกต้นหนึ่งนะครับ นะครับไม้ทั้งหมดเนี่ยนะครับปลูกวันเดียวกันครับ เมื่อวันเข้าพรรษานะครับเดือนกรกฎานะครับปีหกสิบครับ นะครับเดี๋ยวเดือนหน้านะครับเดือนกรกฎาก็จะครบห้าปีเต็ม นะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้น นะครับมะค่าอีกต้นหนึ่งนะครับที่ยัง ไม่ได้รับการตัดแต่งกิ่งเท่าที่ควรนะครับแล้วก็มีขนาดเล็กกว่าต้นอื่นๆอยู่นะครับ นะครับก็คือบรรยากาศนะครับของ สวนป่านะครับลุงผอ.นะครับบ่ายวันนี้ครับก็พามาดูลักษณะของการ ตัดแต่งกิ่งไม้นะครับเพื่อให้เขามีทรงพุ่มนะครับที่ สูงขึ้นไปนะครับต้นไม้ต้องการจะให้ เป็น ไม้เศรษฐกิจเป็นไม้ที่ใช้เนื้อไม้นะครับเพราะฉะนั้นการตัดแต่งทรงพุ่มนะครับเราก็คงจะไม่เอาไว้นะครับไม่เอากิ่งก้านไว้มากนะครับ ก็จะเลี้ยงเอาไว้นะครับทรงพุ่มด้านบนนะครับที่ให้เขานะครับ วิ่งหาอากาศนะครับหาแสงแดดเพื่อใช้ในการสังเคราะห์แสงปรุงอาหารนะครับในการดูแล ลำต้นของเขาเนี่ยครับก็เป็น นะครับ ลักษณะของทรงพุ่มนะครับไม้ที่แปลงสวนป่าของลุงผอ.ก็มอบนะครับประสบการณ์วันนี้ครับมอบเอ่อ ประสบการณ์ของลุงนะครับในการตัดแต่ง กิ่งไม้นะครับ เพื่อเป็นบทเรียนให้กับเพื่อนพี่น้องเกษตรกรนะครับจะได้เอาไว้นะครับ ศึกษาเรียนรู้นะครับ ก็ เรียนกับเพื่อนๆนะครับที่มีประสบการณ์นะครับใครมีประสบการณ์ดีๆก็ช่วย ขึ้นมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับวันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ ลุงผอ.นะครับ ช่วงเช้านะครับมีประชุม นะครับด้วยความรักความคิดถึงนะครับต้องบอกว่าขณะนี้ครับลุงก็เป็น ผู้ที่เสพติดนะครับแปลงสวนป่านะครับมีเวลาว่างก็จะมาที่แปลงสวนป่าเพราะว่าเป็นพื้นที่ safe zone นะครับถอดหน้ากากอนามัยนะครับเดินได้สบายๆไม่ต้องกลัวโรคติดต่อในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ได้อากาศดีๆนะครับฟังเสียงนกเสียงกานะครับสีเขียวๆนะครับ ของต้นไม้ใบหญ้าที่แปลงสวนป่าของเราก็ ถือว่าเป็นความสุขทางกายทางใจนะครับ ของผู้สูงวัยอย่างลุงผอ.นะครับก็เอาไว้นะครับพบกับ คลิป ในตอนหน้านะครับเรื่องอะไรจะได้ นำเรียนให้กับเพื่อนๆเกษตรกรนะครับเพื่อนๆได้ ดูกันต่อไปนะครับวันนี้นะครับถ้าถูกใจนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพจสวนป่าลุงป้าผอ.ติดตามกันได้นะครับก็พยายามที่จะ สร้างเนื้อหานะครับดีๆขึ้นมานะครับเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับกับเพื่อนพี่น้องเกษตรกรแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจเรียกว่าผู้สูงวัยนะครับถึงแม้จะหกสิบแล้วนะครับเราก็ยังถือว่าหกสิบยังแจ๋วครับ เรายังมี พลังกายพลังใจนะครับที่พร้อมที่จะ สร้างสวนป่านะครับเพื่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานเป็นการสร้าง คุณค่าให้กับตัวเองนะครับ เนี่ยครับก็ เป็นนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ขึ้นมานะครับในวันนี้ แล้วก็พบกับ ตอนใหม่ของลุงผอ.นะครับคราวหน้าก็คิดว่าน่าจะได้พูดคุยกันในเรื่องของประสบการณ์นะครับการปลูกสวนป่าในเรื่องของการเว้นระยะห่างครับระยะห่าง ของแถวระยะห่างของต้นไม้ว่าควรจะ เว้นระยะกี่เมตรนะครับ ข้อดีข้อเสียของการปลูกต้นไม้นะครับระยะชิดระยะห่างก็จะได้ มีโอกาสนำเสนอต่อไปนะครับวันนี้นะครับก็ขอกล่าวลาด้วยคำว่าสวัสดีครับสวัสดียามบ่ายครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ